เรียนจบสักทีแม่จะได้บอกป้าข้างบ้าน ตอนนี้คือเดินสวนทางครับ นักศึกษาอลังการมากเลยเนาะ อู้ข้างหน้าก็จะมีโชว์ สาขาไหนครับ
พยาบาล
พยาบาล
การจัดการ การจัดการค่ะ
สวย สวยครับ สวย สวย อันนี้ทุกคนย่างออกมา ทางหน้าน่าจะแม่นมหาลัยติบ่ อันนี้เป็นครั้งแรกข้อยเลยบ่เคยมาจักเทื่อ รถโคตรหลายเลยมื้อนี้ โอ้ เป็นมหาลัยที่ว่าติดอยู่กับภูเขาเลย ติดอยู่กับป่า โอ้ มีรถกอล์ฟ รถสาธารณะให้อีกเหรอ เราสามารถขึ้นได้ไหมเนี่ย ทรงพระเจริญ 26 year หมายถึงเปิดมา 26 ปีแล้ว โอเค ไปทุกคน เดี๋ยวเข้าไปทางในนั่น เดี๋ยวสิพาเข้าไปทางใน โอ้ มีหนองน้ำอีก ทางหน้านะ บ่ฮู้ว่าเป็นหยัง น่าจะเป็นทางออกนี่บ่ ตอนนี้คือข้อยอยู่จังหวัดเชียงใหม่ ประเทศไทย เอ้ย บ่แม่นเชียงใหม่ เชียงราย ประเทศไทย เหนือสุดของประเทศไทยเลย ข้างหน้าก็จะมีนักศึกษาเต็มเลยที่จบใหม่ ก็คือจบปี 4 ทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ ปี 4 นี่ 2,000 คนเลยเหรอครับ โอ้โห
บางคนก็ไม่จบก็มารอจบปีนี้ไง
อ๋อ
บางคนเรียนไปแล้วส่งผลส่งอะไรไม่ทัน ก็หมายถึงไม่เรียนไปแล้วไม่ทันจบ ก็
ก็รับพร้อมกัน
เรามารับ
กลับมารับพร้อมกับ
พร้อมกันวันนี้ อ๋อ แบบนี้นี่เอง เข้ามาแล้ว เห็นไหม เป็นมหาลัยที่แบบว่าติดอยู่กับภูเขานี่หายากเลยนะ ใช่ไหม
มอเชียงใหม่
มอเชียงใหม่เหรอ อ้าว ก็มีเหมือนกัน อ้าว สวยแล้ว มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง โอ้ อันนี้จะเป็นชุดคุยป่ะ ชุดคุยของมหาลัยนี่ สวยงามเลย ชุดธีมสีแดงทุกคน สีแดง ตึกนี้เป็นตึก E2 อาคารสำนักวิชา 2 วิชา โอ้ยิ่งใหญ่มากเลยเนาะ ก็คือมื้อนี้ ซ้อมเฉยๆแต่ว่า ใส่ชุดแบบเต็มระบบเลย บางคนก็ มาแสดงความยินดีก่อนเพราะย้านมื้ออื่น รถติดเนาะ ก็เลยว่า เตรียมพร้อมแต่มื้อนี้เดี๋ยวมื้ออื่นบ่ทัน อันนี้นักศึกษา สวยมาก สวยมากๆ สวยมากเลยเนาะ มาทุกคนเดี๋ยวพาเข้าไปทางในเนี่ย ตอนนี้คือเดินสวนทางครับ นักศึกษาเลย อลังการมากเลยเนาะ อู้ข้างหน้าก็จะมีโชว์ บ่ คนแบบแน่นเลยเข้ามาข้างในเนี่ย แบบ ไปแบบย่างติดเลยย่างไปบ่ได้เลย ก็จะมีหลากหลายศาสนาทุกคนมีอิสลาม คนถืออิสลามก็มี โอเคทุกคน อ๋ออันนี้ใช่ไหมที่มาคำว่าแม่ฟ้าหลวง
ฮะ อะไร
นั่นบอก
นี่
มีรูปปั้นทุกคน
อ๋อใช่เนี่ยแม่ฟ้าหลวง
รูปปั้นแม่ฟ้าหลวงแม่ฟ้าหลวงใช่ไหม
ซูมดู
อ๋อ
มันนักเกินอ่ะเขาเนี่ย
โอ้โหทุกคนได้เห็นชัดเจนบ่ ทุกคนเดี๋ยวสิพาขึ้นไปเบิ่งรูปปั้นทางเทิงนั่น
ตรงไหนสวย
ทุกคน ข้างเทิงนี้ เป็นรูปปั้นเดี๋ยวก็สิพาขึ้นมาเบิ่งรูปปั้นนี้
หน้าสามแยก
คนแบบแน่นเลยทางเทิงนี้ นี่ อันนี้คือ ทุกคนอันนี้คือรูปปั้นแม่ฟ้าหลวง สวยงามมาก ข้างหน้าคือเป็น ชื่อมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงเลย อันนี้ประวัติความเป็นมาแล้วก่อน ก็จะเห็นจะว่าจะมีโชว์อยู่ตรงนั้น คนก็คือแน่นเลย เดี๋ยวพามาทางนี้ทุกคน อู้ วิวโคตรงามเลยทางนี้ทุกคน ประมาณ 2,000 กว่าคนที่ว่านักศึกษาจบ ครับมาปริญญาเนี่ย บางคนก็เขียนในป้ายมาให้เลย ยิ่งใหญ่มาก ตอนนี้ภารกิจเราคือตามหานานาใช่ไหมครับ เจอแล้วเหรอ เราจะไปไหนครับอันนี้ กลับเลย
ไปตามบัณฑิตตามบัณฑิตแต่สามคนไปวิ่งทำ
<laughs> ทำไมลงเร็วจัง สวัสดีครับ อ่ะจบแล้ว
อุ้ย
โอ้จบแล้วดีใจไหม
จบ
อันนี้คือ
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้เหรอ
อันนี้ซ้อม
โอ้
อุ้ยอย่าทำลายบูธน้องอีน้องบูธกำลังได้
ยิ่งใหญ่มากเนอะเราเรียนที่ไหนกันข้างบนนั่นเหรอ
อันนี้มันก็แบบหลายที่
เดินไปเดินมาใช่ไหมครับแต่ละวิชา
ขับมอเตอร์ไซค์
โอ้โห ยิ่งใหญ่มากเลยนะ อันนี้เราจะไปไหนครับ
ไปร้าน เอฟน้องๆทำบูธให้
อ๋อ วันนี้ ย่างมาตั้งไก่ยังบ่สุดเลยเนี่ย อันนี้ บางคนก็คือบ่ไหวอะมันย่างหลายพวกก็เลยว่าปลดเกิบแลนเลย อันที่เขาบอกคืออะไรเหรอ
ใช่ครับ
รอ แปลว่าอะไร
รอแปลว่าจดหมายหรือเปล่า
ใช่ไหมป้ายเขาบอกว่าเรารอหล่อเลย
รอ รอ
ไม่ใช่แต่รออย่างเดียวนะรอหล่อ
ล้อรอ
อ่าฮะ
คืออะไรครับ เดี๋ยวไปทำกฎหมาย อ๋อสาขากฎหมาย โอเค เดี๋ยวเบิ่งอันนี้เป็นรุ่นน้องของมหาลัยนี่บูมให้รุ่นพี่เลย โอ้ ยิ่งใหญ่มาก เขาบอกว่าพี่บัณฑิตพี่บัณฑิตนะ สุดมากเลยอลังการมาก อันนี้คืออะไร คอนเกรส คอนเกรส ห้อง A/22 อ่ะ
AI น่าจะ
AI เหรอ สาขา AI
ก็คือคอมพิวเตอร์ AI อ่ะ
อ๋อ เข้ามาข้างใน ยิ่งใหญ่มาก เข้ามายิ่งใหญ่หลาย มาแล้วมาแล้ว อันนี้ก็คืออีกสาขาหนึ่ง ตอนนี้คือเสียงแบบดังแฮงก็ได้ยินเสียงเลย สาขานั่นคืออลังการสุดเลย อันนี้คือแบบ เต้นแบบสุดจัด ยิ่งใหญ่มาก อันนี้เป็น สวัสดีครับ อันนี้คืออะไรครับ
ชมรมค่ะ
ชมรมเหรอ
ชมรมอาสาพัฒนาชนบท
โอ้ จะมีสักกี่ อะไรนะครับ จะมีสักกี่ลุยที่ลุยโคลนเหรอ โหทำได้สวยมากครับ สวยเลยทุกอย่างก็ดีเลย ทีนี้มาบูมผีบูมให้ ทุกคนดูแบบเหนื่อยมากเลยนะแต่ละคนนี่คือแบบใส่สุดกำลังเลยอ่ะ เอาแล้วทุกคนเอาแล้วเอาแล้ว สุดมากเลย สุดแบบสุดๆเลยทุกคน เต้นแรงมาก พรุ่งนี้ไม่มีเสียง ไปกันต่อ ไปไหนต่อทีนี้ สุดมากเลยครับ โอ้โหโหดมากเลย
ไม่ไหวแล้ว
อ๋อ มีน้ำด้วยเหรอ มีน้ำเปล่าให้บริการด้วย
มีน้ำเปล่า สาวสวยด้วย
ขอบคุณมากครับทุกคนสวยๆเลย สาขาไหนครับ
อะไรนะคะ
สาขาไหนครับ
พยาบาล
พยาบาล
การจัดการ
โอ้ ดูแลดีมากเลย
เขาขาย เขาขาย
เขาขายเหรอ
อันนี้เป็นของ สโมสรนักศึกษาเหรอคะ สาวสวยทั้งนั้นเลยเนาะ สวยไหม
สวย สวยครับ สวย สวยไหม อันนี้พี่นานา จบไปแล้ว ทำดีแล้วได้ดี ควรจะมีแต่เกรดนี้แหละ เรียนจบสักทีแม่จะได้บอกป้าข้างบ้าน โอเคทุกคน ตัดภาพมาที่ทางนอกเลย หน้าเดิมแบบเก่า ตอนนี้ก็เวลากี่โมงแล้วครับ เวลาเท่าไหร่ละ
19
19 อ๋อ แสดงว่า 7 โมง 1 ทุ่มแล้วนี่ครับ ทุ่มหนึ่งแล้ว วู้ ถ่ายไปถ่ายมาในทุ่มหนึ่งแล้ว เดี๋ยวสิจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวมื้ออื่นอาจจะมี EP 2 เป็นการรับใบปริญญาเลย โอเคทุกคน เดี๋ยวจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อน อันนี้คือบรรยากาศข้างในก็คือเป็นบรรยากาศกลางคืนของมหาลัยแม่ฟ้าหลวง โอเค จบไว้เท่านี้ก่อน